สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับอาจารย์เดียค่ะ Miss Angel Healing Tarot นะคะ ที่จะใช้ศาสตร์ Healing Tarot และ Miracle Number ในการทำนายดวงชะตาด้านการเงินของท่านไพ่จะสามารถบอกถึงสถานการณ์ด้านการเงินของท่านแต่ละราศีว่า ในเดือนตุลาคมนี้ท่านจะมีสถานการณ์ด้านการเงินเป็นอย่างไรค่ะ ราศีเมถุน ชาวราศีเมถุน สถานการณ์ด้านการเงินประจำเดือนตุลาของท่านจะเป็นอย่างไร ตามไปดูกันเลยค่ะ อาจารย์จับได้ไพ่เด็กเหรียญนะคะ ชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ถือว่าสถานการณ์ด้านการเงินค่อยเป็นค่อยไปค่ะ แต่เป็นการค่อยเป็นค่อยไปแบบยังประโยชน์และได้รับมา ถือว่าเป็นไปได้ดีทีเดียวค่ะ บุตรบริวารจะนำโชคลาภด้านการเงินมาสู่ท่าน จะนำความภาคภูมิใจมาสู่ท่าน ท่านจะได้การเงินลักษณะของการที่ได้มาไม่มากนัก แต่ว่าเป็นระยะยาวก็ถือว่ามั่นคงในอนาคตได้ค่ะ หากต้องการรู้ดวงการเงินของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงกดมาที่ดอกจัน 33621 แล้วโทรออกค่ะ เท่านี้ท่านก็จะได้ฟังรายละเอียดพร้อมเคล็ดลับเสริมดวงให้กับท่านประจำเดือนตุลาคมนี้ค่ะ